สวัสดีครับพี่น้องเจอกันครับ ตอนสายๆพี่น้อง ทำความสะอาดบ้าน อืมมาเบิ่งม่วงพี่น้อง ของแท้พี่น้อง <coughs> ครับ ที่ ถ่าย ลงไปแล้วตอนนั้นนะ ประมาณเกือบสองเดือนพี่น้อง ตั้งแต่ลูกน้อยๆ หันกลับมาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง อืมเบิ่งพี่น้อง <laughs> เต็มอุ้มมือเลยครับ ใหญ่กว่ากำปั้นพี่น้อง นี่ของแท้ลูกสมบูรณ์ มันหลายแห้งพี่น้องเต็มเลย อาทิสามสิบสี่สิบหน่วย ที่เฮ็ดไว้ นี่พี่น้องต้นเดียวนี่พี่น้องนี่คือต้นต้นมันแท้ๆคือต้นพันธุ์นี่พี่น้อง นี่ครับพันธุ์พันธุ์ แต่ผมว่า ทาบกิ่งครับพี่น้องเอาแก้วขมิ้นมาใส่ ครับ แก้วขมิ้นครับ น้ำดอกไม้พี่น้อง น้ำดอกไม้ แก้วขมิ้น <coughs> นี่พี่น้องพันธุ์มัน <laughs> นี่พี่น้องแก้วพี่ นี่ต้นแก้วขมิ้นเต็มนี่พี่น้อง ลากดินเลย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องต้นเดียวสามสายพันธุ์พี่น้อง สุดยอดเลยครับต้นเตี้ยๆหน่อยๆนึงพี่น้อง อืม